พระธรรมเทศนาแผ่นที่หนึ่งร้อยสิบสี่ลำดับที่สิบสาม โดยหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ มีชื่อเรื่องว่า ให้รู้จักคุณค่าในของแจก
เอานั่งประจำที่ลูกหลาน จัดทาญาติโยม เมื่อวาน ฝนตกแห้งนะลูกหลานเลย โอ้ ตอนบ่าย สามสี่โมง สี่โมงเย็นนะสี่ห้าเกือบห้าโมง หลวงพ่อได้ยินเสียงลมอู่อู่เสียงฟ้า หลวงพ่อก็ได้นั่งรถมาเบิ่งข้างนอกเป็นห่วงเต้น ตัวจะเต้นล่ม สิมาทางเต้นจันเต้นช็อกขยงมันออกไป <laughs> มันเคยเสียหายเลย พอกลางเต้นแล้วนะ พายุมาเนี่ยโอ้รถเต้นล่มแล้วในระนาดเสียหาย หลวงพ่อก็เลยออกมาบ้าน ฝ้าสีแดงจึงคืนไปทางปีละท่าน ทางทิศเหนือไปทางทิศตะวันตกนะ โอ้ มันจะล่ม ล่มแดงเท่านี้วะแต่ก็ว่าถึงกับแดงแห้งนะวะแต่แต่ว่าก็ล่ม ลักษณะ พายุละ แต่มันก็เข้ามาในวัดของเฮาเนี่ยข้างๆมัน หลวงพ่อก็ได้บอกเอ้ยเทพเจ้าเราเทว่าไอ้ อย่าไป ให้เอาล่มเขามาวัดได้วะกำลังกางเต็นท์อยู่เนี่ยเดี๋ยวเสียหายแท้ๆวะกันเขามา เต็นท์สิสักขโยงบินไปคนละทิศทางนั่นแท้ กันอยากได้ก็จะได้แต่ฝนนะวะกันฝนเออเอามา อยากได้ฝนอยู่เพื่ออยากให้มันชุ่มฉ่ำชุ่มเย็น รู้สึกว่ามันร้อนเหลือเกิน วัดก็แห้งแล้ง ต้นไม้ก็แห้งแล้ง บัดเนี่ยล่มมันก็ม่านมาอยู่แต่บ่หลายล่ม เสียดเสียดไปหน่อยนึง บ่เสียหาย เอ้ถามพระว่าเป็นยังไงเสียหายไหม วัดของเฮาเสียหายบ่บ่บ่เสียหายครับ แต่ว่าฝนโอ้ฝนแห้งคักเมื่อวาน พอปาน เมืองฟ้าหัวนะไว้ฟ้าหัวนะเทลงมาจากจากจาก วัดของเฮาเลยชุ่มเย็นชุ่มฉ่ำไปหมดเลยเมื่อนี้ เมื่อเช้าก็ลงอีกหน่อยนึง บัดนี้ให้พ่อซะก่อนนะฝนในบัดนี้ ผลนะแล้วงานผลนะ แล้วงานซะก่อนยังค่อยมาล้างขี้ตีนคนบัดนี้ โดยมากวัดของเฮานี่ ที่สังเกตสังเกตอยู่ก่อนจะมีงานกับฝนมาเท่านึงเลย แล้วก็แล้วงานกับฝนเทอีกมาแห้งกว่าเก่าลงไป เทวดาวัดเท่าเนี่ย ผู้มาลุกะเทวดาวัดเท่าเนี่ยชอบสะอาดอยู่ เมื่อก่อน หลวงพ่อบอกภาษาท้องถิ่นภาษา ทาง อีสานเฮาภาษาลาวเพราะว่ามีพี่น้องเวียงจันทน์มาโอ้มาหลายอยู่หลายคนอยู่ เมื่อวานเนี่ยมัน พี่น้องทั้งมุกดาหารมาพี่น้องเผ่าผู้ไทยต้นตระกูลของหลวงพ่อ <laughs> แต่บัดนี้ เมื่อนี้หลวงพ่อมาอยู่ มาอยู่ทั้งไอ้เนี่ย เออมาอยู่ทั้งไอ้นาคำน้อย อำเภอนาโยงนะ มันเป็นพวก พวกไทยเลยได้แถวแนวนะไปเมื่อนี้หลวงพ่อจะบอกไทยเลยบ่เหรอ <laughs> หลวง หลวงพ่อมาอยู่เนี่ยไม่หลวงพ่อมามาเห็นลูกเห็นหลาน พวกไทยเลย พี่น้องลูกหลาน ให้เบิ่งซอยๆกันเด้อ งาน ของเฮาเนี่ยอีกบอกกี่มื้อเนี่ยจะเป็นงาน ใหญ่ละพี่น้องลูกหลานจะมาจาก หลายแห่งหลายหน ครูบาอาจารย์เขาจะมา จะมา หลายทิศหลายฐาน พวกเขาลูกหลานชาวบ้านให้ช่วยๆกันเบิ่ง ทำความ ทำความสะอาด วัดวาศาสนา แล้วก็ให้ต้อนรับขับสู่พี่น้องลูกหลาน อย่าให้มันมีปัญหานะลูกหลานนะ อันนี้หลวงพ่อบอกภาษาเลย เออเมื่อนี้ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่นะลูกหลาน อีกไม่กี่วัน วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหกก็ใช่ละอีกวันสองสามวัน งานของเราก็เขม็งเกี่ยวเข้ามาเรื่อยๆวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่ เมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ งานของเราก็อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวมาหลายวันถ้าท่านผู้ใดศรัทธาญาติโยม ท่านใดได้ยินเสียงหลวงพ่อ ที่พูดออกไปจะเป็นทางเฟซ ยูทูบ หรือวิทยุ ก็ หลวงพ่อไม่มีการไม่ได้มี บัตรเชิญหรือว่าไม่มี ฎีกานิมนต์ ขอ นิมนต์ด้วยเสียงของหลวงพ่อเนี่ยแหละ ลูกหลานผู้ใดอย่าไปถือเป็นอย่างอื่น หลวงพ่อเนี่ยเป็นพระของลูกของหลาน ของศรัทธาญาติโยมทุกคู่ทุกคน เป็นลูกศิษย์ของครูบาอาจารย์ ทุกองค์ ที่มีอายุพรรษามากกว่า ก็ขอนิมนต์ ถ้าได้ยินเสียงออกไปแล้วก็ขอนิมนต์ ครูบาอาจารย์พระเณรน้องนุ่งทั้งหลาย ตลอดถึงพี่น้องประชาชน ที่ให้เข้ามา ร่วมมารวม แต่ให้มาดี แต่สุดท้ายให้มาดี ถ้ามาไม่ดีมาก่อเหตุก่อเรื่องก่อราว มาทำให้ยุ่งเหยิงวุ่นวายอย่าเข้ามา เพราะสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่บำเพ็ญกุศล เป็นสถานที่ประกอบคุณงามความดี ไม่ใช่ว่า สิ่งที่มันไม่ดีเนี่ย หลวงพ่อไม่ต้องการ ไม่อยากจะพบไม่อยากจะเห็นอีกต่างหาก เพราะนั้นขอให้พวกลูกหลานทุกคนเนอะ ได้ยินได้ยินแล้วก็ เชิญมาร่วม วันเกิดหลวงพ่อก็มีปีเดียว ปีหนึ่งก็มีครั้งหนึ่ง มีครั้งเดียวเท่านี้แหละ ไม่ได้จัดสองครั้ง วันเกิดมีวันเดียว เพราะนั้นพวกเราคณะสัตยาญาติโยมทุกคน ที่มาร่วมก็ เข้ามา แต่ถ้าว่ามาไม่ได้ติดธุระ หรือไม่ได้มาเพราะ สุขภาพร่างกายไม่เอื้ออำนวยหรือไม่สะดวกในการเดินทาง แต่ว่าประกอบคุณงามความดีได้อยู่นะหลวงพ่อก็บอกว่าขอให้ พวกคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกคน ถึงจะอยู่ในบ้านก็ให้ตั้งอกตั้งใจ วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเออผู้ข้าไป งานหลวงพ่ออินไม่ได้ ข้าพเจ้าขอ สมาทานศีลห้ารักษาศีลห้าเป็น เเครื่องมุทิตาสักการะ ในหลวงพ่อ เพียงแค่นั้นแหละหลวงพ่อก็โอ้ปลื้มปีติยินดีเป็นอย่างมาก เออเป็นการปฏิบัติ ตนเอง เอ่อเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่บูชาหลวงพ่อนะ เเพียงแค่นั้นแหละหลวงพ่อก็ถือว่าเป็นพุทธศาสนิกชน เอ่อเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า เป็น ญาติโกโหติกาของหลวงพ่อ เป็นลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมของหลวงพ่อ เพราะเป็นผู้มุ่งมั่นในศีลในธรรม เป็นวันเกิดของหลวงพ่อก็รักษาศีลห้า ถ้าได้สักสองวันก็ดีนะลูกหลานนะ วันที่ยี่สิบหกกับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะ หรือเผลอๆออกถึงวันที่ยี่สิบแปดก็ด้วยก็ยังได้รักษาศีลห้าสักสามวัน นี่แหละ เพียงแค่นั้นหลวงพ่อก็ ดีอกดีใจด้วยแล้วก็พร้อมไม่ต้องมาไม่ต้องมางานหลวงพ่อก็ได้นะ หลวงพ่อกันนะ พร้อมกันหลวงพ่อ อุทิศหรือว่าเป็นการ มอบบุญกุศล อุทิศ เมื่อ เป็นการส่งจิตกระแสจิตกระแสใจ ให้กับคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกคน อยู่ณสถานที่ใดถ้าประกอบคุณงามความดี อยู่ในกุณอยู่ในกรอบของศีลธรรมแล้วก็ขอให้ บุญกุศลของหลวงพ่อได้บำเพ็ญมาก็ขอให้เกื้อกูลหนุนลูกหลานทุกคน จงประสบความสุขความเจริญความสุขความเย็นใจนะ นี่แหละหลวงพ่อก็คิด อย่างนั้นเหมือนกันนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน แต่ถึงยังไงพวก พระเณรลูกหลานที่เข้ามาช่วยงานของหลวงพ่อเนี่ยเหมือนกันหลวงพ่อเองก็ขอขอบบุญขอบคุณลูกหลานทุกคนตลอดถึงพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยม ที่เข้ามา รวมมาร่วม ตั้งโรงทานเลี้ยงแขกเลี้ยงคน เลี้ยงเลี้ยงญาติ ติโกโหติกาญาติธรรมของหลวงพ่อนะ ถ้าหากว่าลูกหลานไม่ไม่เข้ามาช่วย ก็หลวงพ่อก็ ไม่รู้จะทำยังไงอีกเหมือนกันก็หนักหนาพอสมควร แต่ถึงยังไงก็ตามนะ พวกลูกหลานทุกคน ไม่ว่าพระไม่ว่าโยมไม่ว่าฆราวาสท่านผู้ใด พอเข้ามาแล้วก็ต้องเตรียมพร้อมเอาไว้เหมือนกัน พอหลวงพ่อเองเนี่ยก็บิณฑบาตฉันกับเหมือนกับลูกกับหลานเหมือนกับพาลูกพาหลานทุกองค์ มีอะไรมาก็ฉันตามที่มันเกิดมันมี พอนั้นลูกหลานเข้ามา ถ้าไม่มีไม่มีอยู่มีกินลูกหลานจะตำหนิหลวงพ่อไม่ได้นะลูกหลานนะ ลูกหลานต้องเตรียมพร้อมเข้ามาด้วย มา เสือเผื่อแผ่กันนะนะ ศรัทธาญาติโยมเว้นไว้แต่ครูบา ครูบาอาจารย์น้องหนุ่งลูกหลานทั้งหลายเอามาช่วยการช่วยงานอันนี้ มาดู ขาดตกบกพร่อง ที่จะต้องจัดต้องทำในงานในวัดของหลวงพ่อ มีต่อสายไฟบ้างกลางเต็นท์บ้างต่อน้ำบ้างอะไรต่อมีอะไรมากมาย ก็นี่แหละครูบาอาจารย์ครูบาเนี่ยเป็นหัวหน้านะศรัทธาญาติโยมเป็นผู้เป็นลูกมือ อันนี้หลวงพ่อเห็นแล้วก็พอใจปลื้มใจกับพระลูกพระหลานกับศรัทธาญาติโยม ลูกหลานในอยู่ในละแวกนี้นะ แล้วก็คิดว่างานของพวกเรา คงจะไม่มีปัญหาแต่ที่ผ่านๆมาทุกปีก็ไม่มีปัญหาอย่าง ที่เราเคยผ่านมานะแต่ปีนี้ก็คิดว่ามั่นใจว่าคงไม่มีปัญหาคงจะงานก็ค่อยไปเรื่อยๆ เพราะงานของเราเนี่ยเป็นงานที่ ไม่มีหมอลมหรสพไม่มี การรื่นเริงอะไรมีแต่มีการสวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็ตักบาตร ทำบุญทำทานจากนั้นก็แยกย้ายกันกลับ เท่านั้นแหละ มีอะไรของสำรวยก็คงจะมีบ้างมีเทปมีหนังสือมีธรรมะนั่นน่ะ คงจะไม่มีอะไร ที่เป็นของฝากสำหรับคณะศรัทธาญาติโยมลูกหลาน แต่ว่าปีนี้เป็นปีพิเศษหน่อย ศรัทธาญาติโยมก็พิมพ์หนังสือประวัติของหลวงพ่อนะ แต่ยังไงก็ให้ครูบาทั้งหลายช่วยๆกันดู ครูบาอาจารย์ที่มา ร่วมงานองค์ไหนควรจะได้รับให้ แต่จะไปหาแจกสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะเดี๋ยวเอาหนังสือหลวงพ่อไปทิ้งเกลื่อนไปหมดไม่ได้ หนังสือมีคุณค่าแล้วก็หนังสือควรจะมองหน้าซะก่อน จึงจะให้ ถ้าหากว่าเป็นผู้ใฝ่ในการศึกษาใฝ่ในการเรียนรู้นะ ก็ให้ไป ถ้าเอาไปแล้วก็ดูดูแล้วก็ไม่เห็นคุณค่าอะไร พอเห็นเขาได้ก็ได้ไปเพราะได้ของฟรีนะ ไปก็ทิ้งเกลื่อนไป เออ ไม่ใช่ของอย่างนั้นนะ ผมหลวงพ่อเคยเห็นนะที่พูดทางนี้ทางนั้นนะ งานของหลวงปู่ล่านะ หนังสือมาไม่ทัน พอมาไม่ทันก็เลย มาแจกกันอยู่ที่เอารถสิบล้อมาก็เลย ขนลงก็มาแจก ใครมาก็แจกให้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  หนังสือ ประวัติ และปัญหาธรรมของหลวงปู่ล่านะเออทรงคุณค่านะ หนังสือเหล่านั้นทรงคุณค่านะไป ถ้าได้แล้วเอาไปอ่านเอาไปศึกษาแล้วนะมีประโยชน์อย่างมากนะ แต่ทีนี้พอพระนี่โคโลโกโสมาก็รับไปรับไปคนต่างคนต่างรับ ผลที่สุดออกมาทิ่มจะตามโคนต้นไม้เนี่ยทีนี้ เกลื่อนไปหมดเลยทีนี้ พอไปเห็นโอ้โหผู้ที่ให้เนี่ย สะอื้นในใจเลยว่างั้นเถอะ ผู้ที่แจกนะผู้ที่พิมพ์หนังสือออกมาเนี่ย มันสะอื้นในใจว่างั้น เพราะเหตุไรเพราะ ผู้ที่รับไปนะไม่เห็นคุณค่าจากนั้นเขาถือจะเอาไปมันก็หนักใช่ไหม ไม่รู้จะเอาไปเพื่ออะไรถ้าเป็นเงินเออต้องการ แต่เป็นของอย่างนี้เนี่ยเป็นหนังสือธรรมะเนี่ย อืมผลที่สุดก็เลยทิ้งเกลื่อนตามโคนต้นไม้ไปพระไปหาเก็บ เอามา นี่แหละ สิ่งเหล่านี้นะที่พูดให้ฟังเนี่ยก็คือให้ครูบาทั้งหลายที่นั่งอยู่ ต่อหน้าของหลวงพ่อเนี่ยให้ช่วยกันคิดนะ มิใช่เห็นใครมาเห็นเป็นคนก็จับยื่นให้เขาไม่ต้องการก็ต้องเรียกเข้ามาให้มาเอา <laughs> มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ เราต้องคิดดูให้ดีว่า ควรจะให้กับใครบ้างให้เกิดประโยชน์ ถ้าไม่ให้ไปไม่เกิดประโยชน์ก็เสียหาย มัน มันจะมันจะอึ้นในใจเหมือนกันนะนะ เพราะเหตุไรเพราะความโง่ความเซ่อของผู้แจกนะ อืมเพราะนั้น ปีนี้ก็มีหนังสือ ประวัติ ของหลวงพ่อนะ ถ้าหากว่าผู้ใด นำไปอ่านแล้วหลวงพ่อก็มั่นใจว่าจะเกิดประโยชน์ต่อสำหรับผู้ใฝ่ในการเรียนรู้ใฝ่ในการศึกษา เพราะมันมีทั้งประวัติศาสตร์ทั้งย้อนหน้าย้อนหลังด้วยแล้วก็เป็นแนวความคิดของหลวงพ่อเองด้วยแล้วก็เป็นแนว การศึกษาของหลวงพ่อไปศึกษากับครูบาอาจารย์ แต่ละท่านแต่ละองค์ได้แนวความคิดอย่างไร หลวงพ่อก็เนี่ยบอกบอกกล่าวศรัทธาญาติโยมก็บันทึก แต่จะให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมก็คงจะไม่ถึงขนาดนั้นนะ แต่ก็เป็นแนวทางนะเป็นแนวทาง สำหรับผู้ใฝ่ในการเรียนรู้ใฝ่ในการศึกษานะ เพราะนั้นขอให้ลูกหลานพระลูกพระหลานอันนี้ก็ให้แจกแจกกันเนอะหรือจะแจกก่อนก็ได้หรือจะแจกที่หลังก็ได้สุดแท้แต่ พวกท่านทั้งหลายจะตกลงกันนะ แต่ถ้าผู้ได้รับแล้วก็ไม่ควรจะรับอีกในวันแจกถวายครูบาอาจารย์ในวันนั้นนะ วันที่ยี่สิบหกนะ พวกเรารับไปก่อนก็ได้นะ แต่คงจะมี เอ็ม พี สาม อีกชุดหนึ่ง คงประมาณสักสิบแผ่นมั้ง อันนี้แปลว่าสุดท้ายนะ ปีนี้นะ คงกำลัง คงจะมาในเร็ววันนี้แหละวันอาจจะไปวันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะคงจะมาถึง แต่หนังสือมาก่อนแล้วแต่ยังมายังไม่หมด นี่แหละอันนี้ก็คือที่จะพวกพวกเราจะแจกเป็นของสำรวยหรือว่าเป็นของที่ระลึก นี่ วันเกิดของหลวงพ่อปีนี้เพราะหลวงพ่อปีนี้ปีเจ็ดสิบสอง สิบสอง สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองปีก็เลยมีหนังสือประวัติ แต่ตามไม่จริง มันก็ ผู้ที่รักเคารพนับถือเชื่อถือกัน ก็ก็ไม่มีปัญหานะ แต่ถ้าว่าผู้ที่ ไม่เขาไม่รู้จักหรือไม่เคารพ รักกันพอได้ยินว่าประวัตินั้นก็คว้างหูเหมือนกันนะ เพราะโลกนั้นมันเป็นอยู่อย่างนั้น แต่หลวงปู่ล่าท่านก็เขียนประวัติอายุท่านเจ็ดสิบปีนั้นลูกหลาน ถ้าไม่นั้นก็อ่านอ่านในหนังสือประวัติของท่านก็ได้นะ หรือ เอ็ม พี สาม ที่เราเปิดในวันนั้นท่านก็อายุเจ็ดสิบปีท่านเขียนประวัติของท่านเองนะแต่หลวงพ่อไม่ใช่ผู้ที่เขียนเก่งขนาดนั้นนะ แต่หลวงพ่อในเจ็ดสิบสองนะ ก็ไม่ ก็ครูบาอาจารย์หลวงพ่อเนี่ยเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบปีท่านเขียนประวัติหลวงพ่อเจ็ดสิบสองนะ ก็ไม่น่าจะผิดเพี้ยนไปเท่าไหร่ฮะ พอจะฟังกันขึ้นได้แต่ก็เราก็ไม่ได้เปรียบเทียบกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราหรอก เราก็เชิดชูบูชาพระคุณองค์ครูบาอาจารย์ แต่ของเราก็เนี่ยคนเราก็ต้องมีประวัตินะนะ ตั้งแต่ตื่นนอนมาเนี่ยก็ยังมีประวัติแล้วถ้าจะเขียนนะ ตื่นขึ้นมาก็ฝนตกใช่ แล้วก็ถือร่มลงมาแล้วก็มาเดิน จงกรมจากนั้นก็มาศาลามาคลองผ้า จากนั้นก็ไปบิณฑบาตมีหลายคนใส่บาตรนะ มันเป็นประวัติทั้งหมดนะนะคนเราไม่มีให้ไม่มีประวัติเลยมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกแต่ใครจะเขียนหรือไม่เขียนเท่านั้นเอง เขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้ไม่เป็นไร ถ้าเราจะอ่านก็ได้ไม่อ่านก็ได้ก็ไม่เป็นไรอีกเหมือนกัน แต่ว่าเขียนไว้ดีกว่านะ แล้วก็อ่านศึกษาไว้ก็ดีกว่าอีกเหมือนกันถ้าผู้ใฝ่ในการเรียนรู้ใฝ่ในการศึกษา ถ้าว่าไม่สนใจในการเรียนรู้ศึกษาแล้วคือเอาไม่เป็นไร นานาจิตตังนานาทัศนะอยู่แล้วนะ นี่แหละอันนี้ก็คือหนังสือที่ของที่จะมาแจกในวัน ในวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเพียงพอไหมหลวงพ่อ คงจะไม่พอถ้าเพียง ก็คงจะ ก็คงจะน้อยอยู่ เพราะเหตุไรก็เพราะหนังสือเราพิมพ์ไม่มาก แล้วก็ ต่อไปถ้าหากว่ามันติดตลาดนะ ถ้าส่งไปแล้วเออมีเสียงสะท้อนย้อนกลับมาเออหนังสือประวัติ เอออยากจะได้อีก อันนั้นเราก็ค่อยพิมพ์ออกอีกก็ได้เพราะเหตุไรเพราะ จตุปัจจัยที่ ศรัทธาญาติโยมรวบรวมมาก็คงจะมีเหลือบ้างอยู่แต่ไม่มากนะ คงจะพิมพ์ได้อีก จักชั่ว ต่อเติมได้อีกนี่แหละ อันนี้เราค่อยว่ากันทีหลัง เราต้องดูตลาดซะก่อน ไม่ใช่ว่าตั้งหลับหูหลับตาเทออกมา ผลที่สุดหนังสือเกลื่อนทิ้งกลาดไปหมด ดูดูแล้วมันก็เสียหาย ถ้าไม่ใช่ว่าโง่จะว่าอะไรอีกล่ะทีนี้ ไม่รู้จักประมาณตน หลับหูหลับตาพิมพ์ไปเรื่อย เเงินเท่าไหร่ ผลในสุดไม่มีใครสนใจไม่มีใคร จะเอาไปหยิบไปศึกษา ไปอ่าน มันก็ไม่เกิดประโยชน์ไม่เกิดประโยชน์แล้วล่ะเราจะพิมพ์ไปทำไม เผลอๆจะเรียกคืนอีกต่างหาก เอามาเอามาคืนมาสู่เจ้าจะไปหาเที่ยงนะ ถ้าว่าใครส่งคืนมาเราจะให้รางวัล <laughs> หลวงพ่อจะว่าอย่างนั้นไปอีกนะ ถ้าใครส่งขึ้นมาเราจะให้รางวัลนะ เราหลวงพ่อจะเก็บงั้นเก็บมันก็มาเผาทิ้งเสียมันเป็นหนังสือของเราใช่ไหมล่ะ นี่แหละ คิดว่ามันเกิดประโยชน์นะเราจึงพิมพ์หรือว่า บอกกล่าวเผยแผ่ออกไปให้ลูกหลานได้ฟังได้ได้เรียนได้ศึกษานะ นี่แหละอันนี้ก็คือประวัตินะแต่ธรรมเทศนาของหลวงพ่อเนี่ยก็เหมือนกัน เอ็ม พี สาม เออเนี่ยรู้สึกว่า ติดตลาดพอสมควร ได้ยินเสียงสะท้อนย้อนกลับมาก็รู้สึกว่า ตัวหลวงพ่อเองเป็นคนพูดเนี่ยก็รู้สึกว่า เป็นที่พอใจพอสมควรนะ ใน เอ็ม พี สาม เพราะเราก็ไม่ได้มุ่งหวังอะไร ไม่ได้มุ่งมุ่งหวังลาภหวังยศอะไร ในนั้นก็เราก็ไม่ได้มี แผ่ขออะไร มีแต่ให้ธรรมะเป็นทานเท่านั้นเอง การให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงนะ พระพุทธเจ้า ท่านตรัสไว้อย่างนั้นเพราะนั้นหลวงพ่อเองก็ให้ธรรมะ แนวความคิดไปศึกษา บวชเข้ามาทำยังไง ศึกษาอะไร อยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปฏิบัติอย่างไร หลวงพ่อก็แนะนำให้ฟังฟังดูนะลูกหลาน นะอยู่ในนั้นเสร็จ หลวงพ่อก็ได้ค้นคว้าในศึกษาในพระไตรปิฎกทั้งชาดกด้วยนิทานชาดกด้วย ธรรมปทัตตกถา พระในครั้งพุทธกาลท่านปฏิบัติตนอย่างไรบ้าง แล้วก็ธรรมะธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าธรรมะธรรมคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ได้มาผสมประสานกันแล้วก็ให้พวกเราได้ฟังได้ศึกษา หลวงพ่อว่า มันก็ดีแล้วนี่ เราไม่ต้องค้นคว้าศึกษาแล้วฟัง เนี่ยถ้าเราสงสัยเนี่ยหลวงพ่ออินพูดผิดแล้วพูดถูกนี่ว่า เออเราก็ไปอ่านดูก็ได้ เรื่องพูดเรื่องนิดเรื่องภาษาริบุตรอย่างนี้ แล้วก็ค้นคว้าเรื่องภาษาริบุตรเออก็อยู่ในนั้นนะไม่มี พระโมคคัลลาเนี่ยก็ดูพระโมคคัลลา ดูพระอานนท์ก็ดูพระอานนท์ รู้เรื่องอนาถาบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยก็ดูประวัติของท่าน หลวงพ่อก็ได้ยกมาจากท่านเหล่านั้นนะเรียกว่าธรรมปทัตตกถา มาในครั้งพุทธกาล นี่แหละมันมีที่ไปที่มาทั้งหมดนะลูกหลานพระเณรลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมนะ เอาวันนี้หลวงพ่อพูดตอนนี้ก่อนนะตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรนะทีนี้นะ